มาครับพี่น้องหลังจากเมื่อเช้าที่เราอัปเดตสปริงซิ่งไปนะครับสำหรับเสี่ยปอน เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นไงบ้างรอบ แม่ดูขับช้าดูลั่นดีจริงเลย แหมท่อที่ปลายยาวฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังสนใจ อ่า โอ้ไม่ธรรมดาครับ ตึงใช้ได้อยู่ฮะ แหมหันมายิ้มเลยเสี่ยปอน ก็เหยียบสบายขึ้นนะ เอ้ฮะ ปั่นโรตารี่ครับวันนี้ โอ้โห